พวกเขาเริ่มต้นจากเมืองเล็กๆข้างแม่น้ำไทเบอร์ แต่ภายในไม่กี่ร้อยปีกลับกลายเป็นจักรวรรดิที่ครองครึ่งโลก นี่คือเรื่องราวของโรม จักรวรรดิที่เกิดจากเลือด ดาบ และความฝัน ที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล ตำนานเล่าว่าโรมก่อตั้งโดยฝาแฝดโรมูลัสและเรมัสที่ถูกเลี้ยงดูโดยหมาป่า แต่ความจริงแล้วโรมเกิดจากความพยายามของผู้คนที่รวมตัวกันสร้างอารยธรรมริมแม่น้ำไทเบอร์ โรมไม่ได้เริ่มต้นจากราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาไล่กษัตริย์คนสุดท้ายออกไป และสร้างระบบสาธารณรัฐที่มีกงสุลสองคนปกครอง และวุฒิสภาที่ประชาชนมีเสียง นี่คือการปฏิวัติทางการเมืองที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน โรมค่อยๆรุกคืบในอิตาลีและกรีก พวกเขาใช้นโยบายผสมผสานทั้งการทูตและกำลังทหาร พันธมิตรใดยอมสวามิภักดิ์จะได้รับสิทธิพิเศษ ใครต่อต้านก็ต้องเผชิญกับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น สงครามพิวนิกทำให้โรมต้องต่อสู้กับฮันนิบาล ผู้บุกอิตาลีด้วยช้างศึก แต่แม้จะเกือบพ่ายแพ้โรมก็ยังไม่ล้มและกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม แม้ชัยชนะมากมาย แต่ภายในโรมกลับร้าวฉาน จูเลียสซีซ่า แม่ทัพผู้พิชิตกอล ตัดสินใจนำกองทัพบุกกลับโรม เขากลายเป็นผู้นำตลอดชีวิตและปฏิรูปมากมาย ก่อนจะถูกเพื่อนร่วมงานแทงจนตายกลางวุฒิสภา จากความวุ่นวายหลังการลอบสังหารซีซ่า ออคตาเวีย หลานชายซีซ่าจึงผงาดขึ้นเป็นจักรพรรดิ โรมเข้าสู่ยุค pax romana ยุคสงบสุขที่ยาวนานถึง สองร้อย ปี จากชุมชนริมแม่น้ำไทเบอร์ กลายเป็นมหาอำนาจโลกที่วางรากฐานอารยธรรมตะวันตก โรมพิสูจน์ว่าความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากความกล้า พวกเขาสร้างกฎหมายสถาปัตยกรรม และระบบบริหารที่เราใช้จนถึงทุกวันนี้ แต่จุดสูงสุดก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ เมื่อความสำเร็จนำมาซึ่งความประมาท เมื่อโรมเริ่มแตกใครกันที่แทงข้างหลังจักรวรรดิ อย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่าพเนจรคลิปถัดไปคุณคงไม่อยากพลาดแน่นอน